เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งแบบสโลว์ๆ หน่อยนะครับ เป็นอีกส่วนที่สองนะครับ น้าคนไหนที่เคยผูกเงื่อนนี้ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับ เป็นผูกเงื่อนแบบตะกี้เหมือนกันนะครับ ที่ผมลงคลิปส่วนที่ 1 นะครับ ฉบับมือใหม่ ง่ายๆ นะครับ อันนี้เป็นอีกด้านมุมหนึ่งนะครับ ถ้าน้าคนไหนที่เคยใช้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เนี่ย เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับช่องนี้นะครับ ให้ความรู้สาระดีๆ นะครับ นี่ ขอบคุณมากครับที่น้าๆ ที่กดหัวใจให้ นี่ เงื่อนแบบนี้นะครับ ง่ายๆ ฝากด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ นี่ แบบนี้เลยนะครับ สวยงาม ใช้สาย PE นะครับ ในการทำตะขอเบ็ดนะครับ ของเบ็ดโชกุนนะครับ เอามาทำคลิปรีวิวให้น้าๆ ชม